สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีดินเนื้อทอง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงกระโดดตัวลอยเลย
ครับผม
ดีใจ
ครับดีใจครับ
เส้นที่เท่าไหร่น้องชายนี่วันนี้
ในกรุงเทพเส้นมาตรฐานก็เส้นนี้เส้นแรกครับ
เส้นแรกเลย
ครับผม
โอ้โหเมื่อกี้แว่วๆได้ฉีดเท่าไหร่นะ
300,000ครับ
300,000เลยจากใครครับ
จาก บนล็อก
ยุทธสุราช
ครับ
หลายคนอยู่
วันนี้ดิ
ลูกพี่ให้ทีหลัง
วันนี้เราวางแผนมายังไงเนาะ
ก็เดินเดินอย่างเดียวครับอยู่นอกไม่ได้อยู่นอกเจ็บครับ
ตอนนั้นคิดยังไงโดนเตะขามันจะทิ้งตัวไหม
ผมก็เมามีจังหวะหนึ่งเมาโดนหมัดแล้วก็เมา ครับเกือบครับอยู่ได้ครับหัวใจครับหัวใจมา
มัน
นี่เทรนเนอร์คนรอบเป้าเทรนเนอร์คู่ใจใช่ไหม เทรนเนอร์คู่ใจนี่คนรอบเป้าเทรนเนอร์นี่ผู้กอง คนดูแล
อาจารย์วันนี้ลูกศิษย์ทำตามแผนที่วางไว้เลย
แผนต้องต่อยท้องลูกซ้ายแทง ต่อยซ้ายลูกท้องแล้วขวาบนแล้วแทงซ้ายฟันเข้าไป ต้องลดท้องลดหลังดูก็ต่อยกันมูสุรินกับท้องก็ไม่อยู่ ต้องชนก็เบียดเข้าไปเราฝีมือเราเป็นรองไปเยอะ
เป็นรองตอนที่โดนเตะขาตอนนั้น อาจารย์ให้ลูกศิษย์ออกไปช่วงไง
ออกมาก็ต้องดันเข้าไปถ้าเราถอยมายิ่งโดน ต้องดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปเขาเตะไม่ได้ เราจะเตะเราดันหายหลังเตะไม่ได้ ต้องดันไปเตะดันไปแทงดันต่อยท้องเลยก็เหนื่อยแล้วนะต่อยท้องแล้วซ้ายแทงแทงต่อยท้องซ้ายแทง
เด็กทำได้ด้วย
ทำได้
ผู้หมวดเป็นไงบ้างวันนี้
ครับผม
แก้เกมจะไม่รอดอยู่แล้วนะ
ก็คือวางแผนมาตามนั้นแหละตามที่น้องเขาบอกยกแรกก็ถ้าอยู่ข้างนอกนี่โดนเตะขาเดี้ยงแน่ ก็ยกแรกก็ให้เบียดเลยเบียดไปเบียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยก3ยก4ก็ดูอาการเขาแล้วก็ เขาหมดอะดูสภาพเขาหมดอะแต่ตอนที่โดนเตะขาเนี่ยเราก็เสียวๆเราก็กลัว เราก็อยู่ได้ครับใช่ใช่ เราอยู่ได้ ใช่ ก็เลยให้น้องมันเบียดเดินเบียดตลอดเลยก็คือตามแผนที่เราวางไว้แหละ4-5
วันนี้ก็เป็นเสร็จคว้า รางวัลไปกี่แสน
ได้300,000ครับ300,000ครับทั้งหมด
ขอบคุณใครบ้างวันนี้ไอ้นี่นะครับ
ขอบคุณ พี่เฮียตีแล้วก็หมวดพงครับแล้วก็น้ำมือใต้แล้วก็พี่กาแฟแล้วก็อาจารย์แดงครับที่ช่วยสอนนะ ช่วยบังคับช่วยอะไรเทรนให้ครับ
สุดยอดสุดยอดนี่ถ้าไม่อยู่ที่เด็ก99นี่ลำบากนะ
ครับผม
จากนี้ไปวางแผนอนาคตของตัวเองไว้ยังไงน้องชาย
ก็ ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ ครับก็วางแผนอนาคตว่าเก็บเงินสักก้อนครับ เผื่อเลิกมวยไปก็จะได้ มีตังค์ตั้งตัวครับ ครับผม
ไฟนี้เข็มขัดออกไปนะผู้กองเงินผมเอาเด้อ
โอเคยินดีด้วยยินดีด้วย
ในส่วนของเรื่องของน้ำหนักนี่ ดินเนื้อทองต่อยเท่าไหร่
114นี่นะครับ ครับ 110 ครับ
13 14 15กำลังดี
กำลังดีครับ13 14
ตกลงโอเคนะ
สุดท้ายนี้ฝากดินเนื้อทอง
เข็มขัดเอาไปเลย
ให้พี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์ในไฟต์ต่อไปด้วยครับ
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับฝากติดตามผลงานผมด้วยครับ
ครับน้อง
พี่เตี้ยร้อยเอ็ดอยากพูดอะไรพูดเลยครับ
ก็ยินดีกับน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่ตั้งใจบางทีก็ดื้อบ้าง ดื้อจนได้ดีก็มีดื้อในการฟิตซ้อมอะไรเพราะว่า น้ำมนต์เนี่ย ตัวไหนตื่นเช้าเลยต้องโดนหมาย ตื่นเช้าโดนหมายแน่นอนตอนเช้า เด็กก็เลยมีกำลังแล้วก็อัดฉีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็เลยว่าทนได้ ก็ภาพในกลุ่มของลูกพี่ ถ้า ดินเนื้อทองทนได้ชนะได้ครับก็ตามนั้นแหละเพราะว่าน้องเขาใจเขาดี
ครับยินดีด้วยครับ
พี่มอนสุดท้ายนี้ฝากพี่น้องแฟนมวยให้ติดตามดินเนื้อทอง
ขอบคุณนะครับพี่น้องวันที่ว่า FC ที่9วันหลังก็ฝากเชียร์นะค่ายที่9และดินเนื้อทองฝากดูนะครับต่อไปว่าน้องมันจะทำให้ดีวันนี้ถึงว่ามีดื้อมีอะไรก็พยายามเข็นกันไปนะให้ได้ดีที่สุดไหนมาอยู่ในบ้านของทีเก้าแล้วเราก็จะไม่ให้เสียชื่อครับเพราะเราทำมวยมาสู้นะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับ